อ่านให้ฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ เจ็ด อารยธรรมตะวันตกยุคกลาง แนวคิดข้อที่ หนึ่ง จักรวรรดิโรมันเริ่มเสื่อมอำนาจลงด้วยการแบ่งออกเป็นจักรวรรดิโรมันทางฝั่งตะวันตก ซึ่งถูกยึดครองโดยชนเผ่าเยอรมันกลุ่มต่างๆ และจักรวรรดิโรมันทางฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าเยอรมันจากนั้น จึงได้มีการพัฒนาระบบการปกครองขึ้นมาใหม่ คือจักรวรรดิไบแซนไตน์ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล แนวคิดข้อที่ สอง สิ่งที่มีบทบาทและเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของประชาชนในยุคกลางโดยเฉพาะดินแดนในโรมันตะวันตก คือคริสตศาสนาและระบบฟิวดัลที่มีบทบาทในด้านสังคม การเมือง การปกครองและเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันสังคมยุโรปยุคกลางยังได้มีการจัดระเบียบทางสังคมในลักษณะลดหลั่นกันลงมา โดยในแต่ละกลุ่มชนจะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกัน แนวคิดข้อที่ สาม ลักษณะการปกครองในสมัยยุคกลางมีลักษณะลดหลั่นจาก ยอดสู่ฐานพีระมิด ส่วนในด้านเศรษฐกิจในยุโรปยุคกลางแบ่งได้เป็น สาม ช่วง ซึ่งในแต่ละช่วงจะมีลักษณะเศรษฐกิจที่แตกต่างกันออกไป ขณะเดียวกันในด้านสังคมและวัฒนธรรมก็เกิดความเจริญที่มีลักษณะโดดเด่นในแต่ละด้าน ตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ยุโรปยุคกลาง เรื่องที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จักรวรรดิโรมันตะวันตกยุคมืด กิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เพราะเหตุใดหัวหน้าผู้ปกครองดินแดนส่วนต่างๆของจักรวรรดิโรมันจึงไม่ปกครองในระบบจักรวรรดิเหมือนเมื่อครั้งจักรวรรดิโรมันยังเจริญรุ่งเรือง ตอบ เนื่องจากพวกอารยชนมีหลายเผ่า เมื่อได้ชัยชนะเหนือดินแดนต่างๆที่เคยอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันแล้ว หัวหน้าเผ่าได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์ในเขตการปกครองเป็นอิสระต่อกัน โดยยึดแบบแผนประเพณีของแต่ละเผ่า และการพัฒนาปกครองในระบบฟิวดัลในเวลาต่อมา เรื่องที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง จักรวรรดิโรมันตะวันออก อารยธรรมไบแซนไตน์ กิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง เพราะเหตุใดอารยธรรมไบแซนไตน์จึงได้แพร่ขยายกว้างขวางทั้งในยุโรปตะวันออกและทางเหนือของทวีปแอฟริกาในยุคกลาง ตอบ อารยธรรมไบแซนไตน์มีความเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยจักรพรรดิจัสติเนียน เพราะว่าพระองค์ทรงมีนโยบายในการขยายอำนาจทางการเมืองการปกครองและศาสนาไปยังดินแดนในปกครอง โดยเน้นหลักการและแนวคิดทางศาสนา เป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างอำนาจของจักรพรรดิทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม จึงโปรดให้สร้างศาสนสถานไว้ตามเมืองสำคัญสำคัญ เช่น เมืองเวนิสและเจนัวในอิตาลีเป็นต้น ตอนที่ เจ็ดจุดสอง บทบาทของคริสตศาสนาและระบบฟิวดัลในยุคกลาง เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง บทบาทของคริสตศาสนา กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง คริสตศาสนาในยุคกลางได้รับอิทธิพลแนวคิดหรือแนวปฏิบัติของนักปรัชญาคริสตศาสนาที่สำคัญจากท่านใด ตอบ นักคิดที่มีบทบาทสำคัญในยุคกลางมีสองท่านคือเซนต์ออกัสตินและเซนต์อไควนัส แนวคิดและแนวปฏิบัติของออกัสตินเป็นคำสอนจากพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างเคร่งครัด โดยปราศจากข้อโต้แย้งหรือตั้งคำถามใดๆทั้งสิ้น ส่วนแนวทางการปฏิบัติของอไควนัส เน้นเรื่องเหตุผลในการอธิบายพระคัมภีร์ไบเบิล หรือให้คำตอบกับมนุษย์โดยให้เหตุผลว่ามนุษย์เป็นสัตว์โลกที่มีเหตุผลและมีสติปัญญา เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดสอง ระบบฟิวดัลและระบบแมเนอร์ กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดสอง วิธีการปลูกพืชในระบบแมเนอร์ ชาวนาใช้เทคนิคการปลูกพืชแบบใดและเพราะเหตุใด ตอบ ชาวนาติดที่ดินใช้เทคนิคการปลูกพืชระบบนาสามแปลงหรือการแบ่งที่นาออกเป็นสามแปลง เพื่อปลูกพืชในแต่ละปีสลับกันไป เช่นนาแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองปลูกข้าวโอ๊ตและข้าวสาลีตามลำดับ ส่วนนาแปลงที่สามจะปล่อยพักไว้ ดังนั้นนาแต่ละแปลงจะปลูกพืชสองปีติดต่อกันและพักไว้หนึ่งปีสลับกันไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการพักดินให้ฟื้นตัวและเกิดความอุดมสมบูรณ์ ที่ดินดังกล่าวยังสามารถใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์เช่นวัว แพะ และสุกรได้อีกด้วย เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดสาม การจัดระเบียบสังคม กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดสาม เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าสังคมยุโรปยุคกลางมีการจัดระเบียบสังคมที่อาศัยที่ดินเป็นสิ่งสำคัญ ตอบ สังคมยุโรปยุคกลางหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันในคริสตศตวรรษที่ห้าแล้ว บรรดาผู้คนในยุโรปต่างก็แสวงหาที่พึ่งเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตน จึงเกิดระบบฟิวดัลขึ้นระบบนี้ กษัตริย์จะมอบที่ดินให้เจ้าขุนนาง และเจ้าขุนนางก็จะมอบที่ดินให้ชาวนาทำกินในที่ดินที่ได้รับมอบ เมื่อได้ผลผลิตแล้วก็จะแบ่งผลผลิตส่วนหนึ่งให้เจ้าขุนนางตามข้อตกลง ขุนนางในแต่ละแมเนอร์จึงมีอำนาจในการปกครองและควบคุมดูแลคนของตนอย่างเบ็ดเสร็จ ตอนที่ เจ็ดจุดสาม มรดกอารยธรรมยุคกลาง เรื่องที่ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง มรดกทางด้านการเมืองการปกครอง กิจกรรม เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง มรดกทางด้านการเมืองการปกครองที่สำคัญในยุโรปยุคกลางมีอะไรบ้าง ตอบ มรดกทางด้านการเมืองการปกครองของยุโรปยุคกลางได้แก่ หนึ่ง การเมืองการปกครองอยู่ระบบพันธะที่ผู้ปกครองมีอำนาจจำกัดอยู่ในขอบเขต สอง การแบ่งแยกอำนาจฝ่ายอาณาจักรและศาสนจักรอย่างชัดเจน สาม มีระบบการปกครองแบบรัฐสภา สี่ มีการพิจารณาคดีด้วยระบบลูกขุน ห้า มีหลักกฎหมายเป็นอำนาจสูงสุด เรื่องที่ เจ็ดจุดสามจุดสอง มรดกด้านเศรษฐกิจ กิจกรรม เจ็ดจุดสามจุดสอง มรดกด้านเศรษฐกิจและการค้าในยุคกลางที่สำคัญมีอะไรบ้างจงอธิบาย ตอบ หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจแบบแมเนอร์มีลักษณะเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเองในยุโรปต้นยุคกลางตอนต้น ทำให้การจัดช่วงชั้นทางสังคมให้เป็นระเบียบและมีหน้าที่ตามสถานภาพของตน คือพระมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอน ขุนนางมีหน้าที่ในการปกครองและการรบ และชาวนามีหน้าที่ในการรับใช้และเป็นแรงงานในไร่นาของขุนนางเป็นต้น สอง สมาคมพ่อค้ามีการกำหนดให้ฝึกงาน เจ็ด ปี เพื่อให้เกิดความชำนาญในการที่จะเป็นเจ้าของร้านหรือเจ้าของโรงงานเองในโอกาสต่อไป เมื่อเข้าเป็นสมาคมแล้วก็จะต้องพยายามค้าขายในกลุ่มสมาชิกด้วยกันเองในราคาที่เป็นธรรม และพยายามทำให้การค้ามีกำไรมากกว่าสมาคมอื่นๆ เป็นต้น สาม มีชนชั้นใหม่ที่เกิดขึ้นคือชนชั้นกลางหรือพวกพ่อค้าและเจ้าของกิจการซึ่งเป็นพวกที่มีอิสระหรือเสรีชนที่เห็นได้ชัดเจน เมื่อเกิดเมืองต่างๆ และกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้ามาตั้งแต่ยุคกลางตอนกลางเป็นต้นมา ยุคกลางตอนกลางจึงได้ชื่อว่ายุคที่เจริญรุ่งเรือง สี่ เมืองที่เกิดขึ้นในยุคกลางที่มีศูนย์กลางการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่ยุคกลางก็ยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองศูนย์กลางทางสังคม เศรษฐกิจ การอุตสาหกรรมและวัฒนธรรมมาจนถึงปัจจุบัน เช่น เวนิส เจนัว ปารีส และคอนสแตนติโนเปิล เป็นต้น เรื่องที่ เจ็ดจุดสามจุดสาม มรดกด้านสังคมและวัฒนธรรม กิจกรรม เจ็ดจุดสามจุดสาม มรดกอารยธรรมยุคกลางด้านสังคมและศิลปกรรมที่เด่นมีอะไรบ้าง ตอบ อารยธรรมที่เป็นมรดกที่สำคัญในยุคกลางได้แก่ระบบศักดินา สวามิภักดิ์หรือระบบฟิวดัลในยุคกลางตอนต้นที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้อุปถัมภ์กับผู้รับอุปถัมภ์หรือระบบนายกับข้าในแต่ละแมเนอร์ มีการแบ่งคนในสังคมออกเป็นชนชั้น ขุนนางหรือเจ้าที่ดิน พระและสามัญชน ต่อมาในยุคกลางตอนกลางและตอนปลายได้เกิดชนชั้นที่สำคัญในเมืองคือชนชั้นกลาง ที่ประกอบด้วยพ่อค้าผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานและเสรีชนเป็นชนชั้นที่มีบทบาทสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและการค้าในยุคนั้น ส่วนมรดกอารยธรรมยุคกลางด้านศิลปกรรมมีการสร้างสรรค์งานเพื่อความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาเป็นสำคัญ จึงมีการสร้างวัด โบสถ์และวิหารที่ใหญ่โตเพื่อความศรัทธาและการเผยแผ่ศาสนาในยุคกลางตอนต้น เป็นศิลปะแบบโรมาเนสก์และยุคกลางตอนปลายเป็นแบบโกธิก ส่วนทางจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบแซนไตน์ ศิลปะแบบไบแซนไตน์การสร้างโบสถ์วิหารเป็นโบสถ์ที่มีผังสำหรับรองรับโดม ภายในมีการประดับด้วยโมเสกที่สวยงาม ศิลปกรรมชิ้นเอกอยู่ที่วิหารเซนต์โซเฟียในกรุงคอนสแตนติโนเปิล กรุงอิสตันบูล ประเทศตุรกีในปัจจุบัน